ปัญหาอาจจะแก้ไม่ได้หมดนัก ถ้าเกิดเรายังมุมมอง ถ้าเรายังมีมุมมองแค่ว่าเราจะแบนแค่ผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาเพียงแค่อย่างเดียว เพราะการก่อสร้างต้องบอกว่ามีหลาย stakeholder ครับ มีตั้งแต่คนออกแบบ คนคุมงาน บริษัทที่ปรึกษา บริษัท supplier stakeholder เหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ต้องมีการได้รับการถูกประเมินด้วยเช่นเดียวกัน และต้องมีการทำ blacklist ด้วยเช่นเดียวกันครับท่านประธาน อย่างเหตุการณ์ตึกถล่มที่ผ่านมา มีแต่คนตั้งคำถามถึงผู้ประกอบการผู้รับเหมา แต่ผมถามกลับกันว่าเราได้ถามหรือเปล่าว่าคนคุมงานที่เราจ่ายเงิน ไม่ใช่จำนวนน้อยๆในการจ้างเขาคุมงานนั้น เขาอยู่ไหนในไซต์งานนี้ เขาได้มีการกำกับควบคุมมากน้อยหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยมีการถามนะครับ และที่ที่ผ่านมาการสแกนนิ้วต่างๆของผู้คุมงานก็ไม่เคยมี เหตุการณ์ถล่มที่ลาดกระบังเองก็ไม่มีนะครับ เราก็ให้ไม่เจอตัวคนคุมงานเลยแม้แต่น้อย แต่คำถามก็คือเขาถูกจ้างให้มาควบคุมงานไม่ใช่หรือครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนครับขอเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาด้วยการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างความปลอดภัยและการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอย่างเป็นระบบครับท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ประสบภัยจากเหตุตึกถล่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนครับที่ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย เหตุการณ์ตึกถล่มนี้ได้สร้างความไม่มั่นใจกับโครงการของภาครัฐเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายครั้งและเป็นโครงการของภาครัฐเกือบทั้งหมดครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเปิดสไลด์เพื่อฉายภาพให้เห็นเหตุการณ์นะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ระลึกถึงสักเล็กน้อยครับเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆอย่างเช่นที่วันแบงคอกนะครับที่มีนั่งร้านถล่มหรือแม้กระทั่งเรื่องของตึกพระรามเก้าที่ทรุดตัวลงมีเรื่องของคานปูนของ พระรามสองนะครับรวมถึงเรื่องของคานทางด่วนที่ถล่มของพระรามสองเช่นเดียวกันรวมไปถึงสะพานถล่มของลาดกระบังครับท่านประธาน เหตุการณ์เหล่านี้ตอกย้ำว่าที่ผ่านมามีอุบัติเหตุจากการก่อสร้างเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำเลยก็คือการถอดบทเรียนและหาทางแก้ไขอุบัติเหตุจากการก่อสร้างเหล่านั้นอย่างจริงจังครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งแสน กรณีโดยมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันที่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเยอะที่สุดในบรรดาอุบัติเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันถ้าดูจากความเสียหายนะครับกว่า หกร้อย เคสที่มีการเสียชีวิตนั้นต้องบอกว่า ยี่สิบเก้า เคส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเคสที่เกิดจากการก่อสร้างเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าการก่อสร้างเป็นเหตุที่ทำให้มีการเสียชีวิตได้เกิดอุบัติเหตุได้บ่อยในขณะเดียวกันก็มีความรุนแรงในระดับการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตได้สูงที่สุดมากกว่าอุบัติเหตุจากสาเหตุอื่นๆก็ตาม นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมได้มีการยื่นญัตตินี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขอตั้งกรรมาธิการ ซึ่งผ่านมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหาคิวเข้ามาได้นะครับ แต่ก็โชคดีครับที่ว่าสภาแห่งนี้ได้เห็นถึงความสำคัญกับการก่อสร้างอีกครั้งหนึ่ง และให้โอกาสผมได้เสนอญัตติด่วนด้วยวาจา โดยญัตติด่วนของผมนี้ขออนุญาตแบ่งปัญหาของการก่อสร้างออกเป็น ห้า ประเด็นใหญ่ๆครับท่านประธานครับ ประเด็นที่หนึ่งครับคือเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างครับ คือการกำกับกระบวนการการก่อสร้างให้มันถูกต้องเพื่อให้ได้งานที่ปลอดภัยและมีคุณภาพครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์สักเล็กน้อยครับ อีกภาพหนึ่งครับ ภาพเหตุการณ์ครับ อยากให้เห็นว่านี่เป็นเหตุการณ์อย่างเช่นล่าสุดที่ถนนวิภาวดีนะครับที่มีประชาชนเดินตกลงไปนะครับ รวมถึงอีกภาพหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งครับ เหตุการณ์ถนนยุบนะครับที่นนทบุรีและรวมไปถึงเหตุการณ์ล่าสุดอย่างของเราที่ตึกถล่มที่จตุจักรครับ ไอ้ตัวกรณีตึกถล่มที่จตุจักรเนี่ยมันสะท้อนถึงมาตรฐานการก่อสร้างครับ เพราะต้องไม่ลืมว่าตึกตึกนี้เป็นตึกเดียวในประเทศไทยที่มีการถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ การที่จะอ้างว่าเป็นเพราะแผ่นดินไหวทำให้มีเกิดปัญหาอุบัติเหตุเนี่ยผมจึงมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยอมรับได้มากขนาดนั้น กับโครงการใหม่ของภาครัฐที่มีการก่อสร้างทั้งที่จริงแล้วควรมีการก่อสร้างให้มีความแข็งแรงมากกว่านี้ แต่กลับปล่อยให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้ เพราะงั้นครับผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของมาตรฐานการ กำกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย และรวมถึงกระทั่งเรื่องของมาตรฐานการก่อสร้างครับ ซึ่งปัจจัยที่มีผลกระทบต่อมาตรฐานการก่อสร้างก็มีด้วยกันหลายสาเหตุด้วยกันครับท่านประธานครับ มีทั้งเรื่องของปัญหาวัสดุการก่อสร้าง มีเรื่องของปัญหาวิธีการสร้างที่อาจจะผิดพลาดทำให้เกิดการเสี่ยงในเรื่องของการที่พังตัวไวขึ้น เรื่องของการกำกับการควบคุมงานที่อาจจะไม่ต่อเนื่อง เรื่องของการตรวจคุณภาพงานที่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพ เรื่องของปัญหาองค์ความรู้ปัญหาเรื่องของประสบการณ์ของบุคลากรหน้างาน การขาดการอบรม แม้กระทั่งการจัดทำงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐเองก็ดีในโครงการก่อสร้างหลายๆอันก็มีการจัดทำงบประมาณที่ซ้ำซ้อนเกินไปทำให้เกิดปัญหาเดี๋ยวสร้างแล้วเดี๋ยวทุบเดี๋ยวเจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านประธาน รวมไปถึงกระทั่งปัญหาเรื่องของราคากลางที่อาจจะไม่ได้แปรผันตรงกับเรื่องของความซับซ้อน ความยาก ความเสี่ยงของงานที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งปัญหาเรื่องของการฟันราคากลางเกิดขึ้นที่มีการฟันราคาทำราคาต่ำเกินไป ก็อาจจะทำให้โครงการเหล่านั้นมีปัญหาได้ ท่านประธานครับ ถ้าเกิดใครที่เรียนหลักสูตรเรื่องของการบริหารโครงการด้านการก่อสร้างมาเดี๋ยวก็จะพอเข้าใจหรือรู้จักเรื่องของ Project Management Triangle หรือว่าสามเหลี่ยม Time Cost Quality ซึ่งเป็นการแสดงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเวลาค่าใช้จ่ายและเรื่องของคุณภาพ คุณไม่มีทางครับที่จะสร้างอาคารที่ราคาถูกเร็วแล้วก็ดีได้ในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างมันต้องมีการแลกกันครับ ถ้าคุณต้องการทำให้ราคาถูกลง แน่นอนครับ คุณก็ต้องแลกกับระยะเวลาในการทำงานที่มันยาวนานขึ้น หรือคุณภาพของงานที่แย่ลง นั่นแหละครับ จึงเป็นปัญหา ถ้าภาครัฐยังมีมุมมองในการที่จะสร้างโครงการโดยเน้นเพียงแค่การแข่งขันเพียงด้านของราคาเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ดูเรื่องของศักยภาพของผู้รับจ้างมากเพียงพอ สุดท้ายปัญหาก็จะกลับมากระทบในเรื่องของเวลาและก็คุณภาพของงานได้อยู่ดีครับ ประเด็นที่สองครับคือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยในไซต์งานครับแล้วก็การจัดการของความเสี่ยงครับความเสี่ยงจากอุบัติเหตุครับถ้ามองง่ายๆครับมีห้าอย่างด้วยกันครับคนของงานสถานที่แล้วก็ปัจจัยภายนอกครับท่านประธานครับคนอาจจะเกิดจากความประมาทของจากวัสดุที่ไม่มีคุณภาพงานงานที่มีความซับซ้อนสถานที่เช่นทำงานในที่สูงเกินไปที่แคบที่มืดเกินไปหรืออันสุดท้ายก็คือปัจจัยภายนอกซึ่งก็คือภัยธรรมชาตินั่นเองผมอยากยกตัวอย่างอีกสักสไลด์หนึ่งครับท่านประธานครับก็คือไซต์งานสภาพไซต์งานก่อสร้างสไตล์การทำงานแบบไทยๆเราเมื่อเทียบกับของต่างประเทศครับอีกภาพหนึ่งไปต่อได้เลยครับ มีหลายภาพครับที่ทำให้เห็นว่าการก่อสร้างของประเทศไทยนั้นยังมีระบบมาตรฐานความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าต่ำกว่าต่างประเทศอยู่เยอะมากครับ เพราะที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคยมีการกำกับเรื่องของความปลอดภัยนี้เลยครับ ที่สำคัญครับ หลายครั้งเมื่อมีการเกิดอุบัติเหตุแล้วมุมมองของไทยเราคือการพยายามที่จะหาคนผิดหรือการกระทั่งการปิดข่าวเพื่อให้เรื่องมันจบแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปครับแต่ไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังและถอดบทเรียนว่าแท้ที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นและนำปัญหาเหล่านั้นมาจัดการความเสี่ยงต่างๆเพื่อที่จะลดการเกิดอุบัติเหตุในอนาคต การจัดการความเสี่ยงหรือว่า risk management ก็มีได้กันหลายวิธีครับท่านประธานครับหนึ่งก็คือ risk avoidance คือการเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆหรือสองคือการ risk mitigation คือการลดความเสี่ยงอย่างเช่นการใส่อุปกรณ์ พี พี อี การติดป้ายเตือนการอบรมต่างๆหรือแม้กระทั่งอย่างในประเทศอังกฤษเองก็เขาจะมีเรียกว่าเรียกว่า เอช เอส อี Inspector นะครับหรือว่า Health and Safety Executive Inspector ก็คือบุคคลภายนอกที่จะเข้าเป็นเจ้าหน้าที่เข้ามาในการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยต่างๆหรือแม้กระทั่งการทำ risk acceptance คือการยอมรับความเสี่ยงนั้นแล้วก็พยายามที่จะตระหนักรู้ถึงปัญหาความเสี่ยงนั้นรวมถึงกระทั่งการทำ risk transfer หรือการถ่ายโอนความเสี่ยงเช่นการทำประกันหรือการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำแทนในบางกรณีครับ ที่ผ่านมามีการเสนอในการใช้ blacklist ครับเพื่อที่จะแบนผู้รับจ้างที่นะครับเพื่อให้ออกจากระบบไปเพื่อที่เราจะเหลือคนอื่นแทนซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจอยู่ซึ่งต่างประเทศก็มีการทำอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าปัญหาอาจจะแก้ไม่ได้หมดนักถ้าเกิดเรายังมุมมองถ้าเรายังมีมุมมองแค่ว่าเราจะแบนแค่ผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาเพียงแค่อย่างเดียว เพราะการก่อสร้างต้องบอกว่ามีหลาย stakeholder ครับมีตั้งแต่คนออกแบบคนคุมงานบริษัทที่ปรึกษาบริษัท supplier stakeholder เหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ต้องมีการได้รับการถูกประเมินด้วยเช่นเดียวกันและต้องมีการทำ blacklist ด้วยเช่นเดียวกันครับท่านประธานอย่างเหตุการณ์ตึกถล่มที่ผ่านมามีแต่คนตั้งคำถามถึงผู้ประกอบการผู้รับเหมาแต่ผมถามกลับกันว่าเราได้ถามหรือเปล่าว่าคนคุมงานที่เราจ่ายเงินไม่ใช่จำนวนน้อยๆในการจ้างเขาคุมงานนั้นเขาอยู่ไหนในไซต์งานนี้เขาได้มีการกำกับควบคุมมากน้อยหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยมีการถามนะครับ และที่ที่ผ่านมาการสแกนนิ้วต่างๆของผู้คุมงานก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ถล่มที่ลาดกระบังเองก็ไม่มีนะครับเราก็ยังให้ไม่เจอตัวคนคุมงานเลยแม้แต่น้อยแต่คำถามก็คือเขาถูกจ้างให้มาควบคุมงานไม่ใช่หรือครับ อีกนันหนึ่งครับท่านประธานครับที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการทำ accident investigation โดย third party ให้เข้ามาในการที่จะมาดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็ถอดบทเรียน เพราะมันจะทำให้เกิดกลไกในการที่จะทำให้เรานำไปพัฒนาวิธีการต่างๆได้ในอนาคตในการที่จะเสริมสร้างความปลอดภัยให้เราได้ในอนาคตครับ ประเด็นที่สามครับท่านประธานครับคือเรื่องของมาตรการการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการก่อสร้างครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าการเยียวยาอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างโดยตรงหรือความปลอดภัยโดยตรงแต่ผมก็ต้องบอกว่านี่เป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเพราะว่าผู้เสียชีวิตจากการก่อสร้างหลายๆครั้งไม่ใช่เป็นแค่แรงงานผู้ที่ก่อสร้างเท่านั้นแต่ยังเป็นพี่น้องประชาชนที่อาจจะเดินผ่านทางด้วย ในส่วนของประชาชนนั้นยังมีปัญหาอยู่ครับเนื่องจากว่ากฎหมายก็ปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องไปเดินหน้าสู้ฟ้องร้องกับผู้รับจ้างต่างๆเพื่อเรียกร้องค่าความเสียหายเองแต่เนื่องจากกระบวนการที่มีความยืดยาวทำให้หลายๆครั้งนั้นพี่น้องประชาชนหลายๆคนเรียกได้ว่าถูกบีบให้ต้องยอมรับกับเงินชดเชยเงินเยียวยาจากผู้ประกอบการเหล่านี้แทน นะครับ จึงต้องมีความจำเป็นที่ว่าในกรรมาธิการในญัตติของเราถึงต้องมีการศึกษาเรื่องของการชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบด้วยเช่นเดียวกัน ในประเด็นที่สี่ครับคือเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้รับจ้างครับการจะได้ผู้รับจ้างที่มีประสิทธิภาพหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่การคัดเลือกผู้รับจ้างครับและนี่คือสารตั้งต้นหลักที่ทำให้เราจะได้มาตรฐานและได้ความปลอดภัยที่เหมาะสมครับต้องบอกว่าธุรกิจการก่อสร้างในเมืองไทยครับใครก็เป็นได้ครับใครก็มีธุรกิจบริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ครับเรียกได้ว่าไม่มี barriers to entry ครับณวันนี้คุณเดินไปที่กรมพัฒน์ขอจดจัดตั้งบริษัทรับเหมาคุณเป็นได้แล้วครับจากข้อมูลของกรมพัฒน์มีบริษัทรับเหมากว่า หนึ่งแสน รายนะครับในเมืองไทยซึ่งคุณไม่ต้องใช้ license คุณไม่จำเป็นต้องมีวิศวะไม่จำเป็นต้องมีสถาปัตย์ไม่จำเป็นต้องมีคนงานอะไรเลยในการที่จะ register ในการที่คุณจะบอกว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างครับท่านประธานครับใครอยากลองทำทำได้หมดวันนี้อายุสิบแปดมาไปเปิดบริษัทปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ไปประมูลงานภาครัฐก็ทำได้ครับเพราะบาง ที โอ อาร์ ของภาครัฐก็เปิดกว้างมากพอให้สามารถเข้ามาประมูลงานของภาครัฐได้นะครับในโครงการที่อาจจะไม่มีมูลค่ามากเยอะเกินไปซึ่งแต่คุณก็ต้องมองว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณกำลังสร้างสาธารณูปโภคที่มีความสำคัญของประเทศอยู่แต่ในขณะเดียวกันคุณกำลังเอาผู้รับเหมาที่ไม่มี ไม่มีศักยภาพเลยเข้ามาประมูลงานเหล่านี้บางคนถึงขนาดว่าฟันงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้งานก่อนแล้วก็ค่อยไปตายกันอนาถหน้าไปหวังว่าจะมีคนมารับงานต่อไปตัดงานต่อไปขายงานต่อเต็มไปหมดครับซึ่งก็ไม่แปลกครับที่โครงการก่อสร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการก่อสร้างในส่วนของท้องถิ่นจะมีปัญหาได้ถึงขนาดนี้ ในขณะเดียวกันโครงการขนาดกลางก็แทบไม่ต่างกันครับเดี๋ยวนี้มีการปั้นบริษัทมาเยอะๆปั้นบริษัทมาก่อนได้ระดับหนึ่งปุ๊บก็ไปไล่ฟันงานทั่วครับท่านประธานเดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดนึงครับท่านประธานครับ ก็มีการหรือบางทีมีเรื่องของนอมินีต่างชาติที่มีการใช้ทางลัดไล่ซื้อบริษัทผู้รับเหมาของเมืองไทยนะครับเพื่อที่จะได้สิทธิ์ในเรื่องของผลงานต่างๆแล้วก็เข้าไปไล่ฟันโครงการของภาครัฐและสุดท้ายแล้วก็ใช้วิธีการไปขายต่อหรือแม้กระทั่งเอาช่องทางบริษัทของภาครัฐบริษัทเอกบริษัทของเราบริษัทก่อสร้างเนี่ยในการระบาย สินค้าอย่างเช่นอุปกรณ์เหล็กต่างๆเนี่ยผ่านช่องทางเรื่องของการประมูลอาคารต่างๆเราถึงเห็นได้ว่าหลังๆเนี่ยบริษัทจีนจะโฟกัสที่เรื่องของอาคารงานอาคารเป็นงานสำคัญเพราะเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มีการใช้เหล็กในปริมาณมากนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าวิธีการมองที่เรามองว่าการประมูลงานและต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเรื่องที่ดีจริงๆแล้วเราควรต้องแฟลกไว้ครับว่าโครงการเหล่านี้มีความเสี่ยงที่จะคุณภาพมีปัญหาหรือมีความเสี่ยงที่อาจจะทำได้ไม่ตรงตามเป้าจนกระทั่งมีเรื่องของการทิ้งงานหรือการบริหารการเงินที่มีความผิดพลาดได้ครับท่านประธานครับ ประเด็นที่ห้าประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับคือเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรมการก่อสร้างและการยกระดับศักยภาพผู้รับจ้างครับท่านประธานครับ ซึ่งก็บอกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่ที่สุดและก็ขาดการโฟกัสของรัฐบาลมากที่สุดครับต้องบอกว่าภาครัฐเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการยกระดับหรือขีดความสามารถของอุตสาหกรรมการก่อสร้างเพราะว่าภาครัฐเองเป็นผู้ที่ลงทุนด้านการก่อสร้างที่เป็น stakeholder ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับสามารถกำหนดทิศทาง direction ของอุตสาหกรรมการก่อสร้างได้เลยเพราะงบประมาณมหาศาลของภาครัฐพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการลงทุนด้านการก่อสร้างมหาศาลผมยกตัวอย่างครับอย่างเช่นหลายๆคนอาจจะรู้จัก บิม ครับหรือว่า Building Information Modeling ที่เป็นเทคโนโลยี สาม ดี ในการใช้ในการให้ข้อมูลต่างๆของอาคารที่สามารถที่จะลดเรื่องของความสูญเสียทางด้านของวัสดุต่างๆในเรื่องของระหว่างการก่อสร้างได้ซึ่งในประเทศอังกฤษพูดกันตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับตอนผมไปเรียนเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็พูดกันเรื่องนี้ครับ และเขาก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการให้ผู้ประกอบการผู้ประกอบการอังกฤษใช้ บิม ภายในกี่เปอร์เซ็นต์ภายในปีไหนอะไรอย่างไงแล้วก็มีเรื่องของการจูงใจการผลักดันผ่านงบประมาณต่างๆของภาครัฐเกิดขึ้นในขณะที่ไทยเพิ่งจะพูดถึง บิม ไม่กี่ปีในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีนโยบายหรือมีเป้าหมายอะไรใดๆที่ชัดเจนเกิดขึ้นเลยยังไม่รวมถึงเรื่องของนวัตกรรมการก่อสร้างต่างๆอย่างเครื่องจักรวัสดุต่างๆหรืออาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่สามารถผลักดันผ่าน อุตสาหที่สามารถผลักดันผ่านเรื่องของการผลักดันงบประมาณของภาครัฐได้หรือการกำหนดใน ที โอ อาร์ ต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับท่านประธานรวมแม้กระทั่งเรื่องถึงเรื่องของการรับฟังผู้ประกอบการครับที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นรัฐบาลที่จะรับฟัง ผู้ประกอบการเลยว่าผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องใน stakeholder ของอุตสาหกรรมมีความคิดเห็นอย่างไรที่อยากจะพัฒนาตัวเองอย่างไรด้วยสาเหตุนี้ครับผมจึงขอเสนอญัตติด้วยวาจาในการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการในการศึกษามาตรฐานการก่อสร้างความปลอดภัยและการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบครับขอบคุณครับท่านประธาน